สวัสดีครับรายการผีแดงสตอรี่ พบกับเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนหยุดความร้อนแรงในเกมยูโรป้า ถ้วยเล็กนัดก่อนเกมนี้จำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะโดยการบุกไปเยือนถิ่นเซอร์ริฟ จากลีกมอลโดวา ที่คว้า สามแต้มแรก ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม อี นัดที่สอง ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีคะแนนในรายการนี้จำเป็นจะต้องบุกไปชนะสถานเดียว ปีศาจแดงของเอริกเทนฮากพร้อมใช้แข้งชุดใหญ่ลงสนามเพื่อแก้ตัวจากการแพ้คารังให้ เดอัสซิดาวต้องรอเช็คความฟิต นักเตะอย่างลุกซอ อารอนวานวิซากาและดอนนี่บานเลเบก ที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวหลัก อยู่แล้วขณะที่บรรดาแข้งดังที่ไร้ชื่อเดินทางประกอบไปด้วย อารอนวานวิซากา มาคัตลัดฟอร์ดซึ่งมีอาการบาดเจ็บซึ่งทั้งหมดมาร่วมร่วมซ้อมในวันพุธที่ผ่านมา รวมถึงอองโตนี่มักซิยาวที่ยังเก็บเอ็นร้อยหวายและมาตินบูรับสกานายทวารใหม่ ซึ่งเกมนี้เทนฮาก เรียกพาเล็กอย่าง วิเทกผู้รักษาประตูชุดแชมป์เยาวชน เอฟ เอ คัพเดินทางไปกับทีมแทน แนวรุกคาดว่าน่าจะเป็น อันโตนีจาดอนซานโซและคริสเตียโนโรนัลโด อองโตนีมาร์ซิยานั้นยังมีอาการบาดเจ็บ ไม่พร้อมคัมแบ็กขณะที่แนวรับ คาดว่าจะมีราฟาเอลวารานอเล็กซานโดรมาติเนสพร้อมลงสนาม ไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาวิเคราะห์รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในคืนนี้ ทางด้านมือประตูนั้นคาดว่าจะยังจะเป็นดาวิดเดเกอา ส่วนแฝงเวกโฟ คาดว่าจะเป็น เดโกดาโด ราฟาเอลวารานอเล็กซานโดรมาติเนสไทเริ่มมาเลเซีย ส่วนแผงแดนกลางนั้น น่าจะยังเป็นคริสเตียนอีริกเซน กาซิมิโร่เพื่อจะให้ลงสนามต่อเนื่อง ฟูโน่ โฟนันเดส ส่วนแนวรุกนั้นคาดว่าจะเป็นแอนโทนี จารอนซานโซและคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหน้าเป้า อย่างไรก็ตามคาดว่าคืนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะบุกไปชนะ เชอริฟได้ไม่ยาก คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันและฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับ ช่องผีแดงยูไนเต็ดด้วยนะครับ